สวัสดีครับวันนี้ Tractor Backhoe จะพามาดูรถเครนนะครับรถเครน แท็กตะขาบตีนตะขาบนะครับ คันนี้ 4.9 ตันประมาณ 5 ตันนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นมานะครับ บูมยาว 5 ปอก 4 ชักนะครับตัวนี้ ก็ประมาณ 13-14 เมตรแหละครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับวันนี้ลอง หิ้วรถ โชว์นะครับคันนี้ก็มันหนักประมาณสัก3 ตันได้3 ตันกว่าได้นะฮะ นี่นะเปิดดูเครื่องหน่อย ของ KATO นะครับ นี่นะ KATO เครื่องยนต์ดีเซล6สูบมิตซูบิชิ นะครับนี่ครับ เครื่องล้อ ดูระบบแท็ก ปิดเลย นี่ระบบภายในนะครับ เก่านอกมานะครับ โทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ พยายามรีวิวให้ดูทุกจุดนะครับ ก็มีเข้าสนิมบ้าง นะ ดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดีเซล6สูบ สลิงก็ประมาณ5 หุนนะ หย่อนลงหน่อย เฮ้หมุนไป ไปทางนู้น ช้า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  ค่อยค่อยค่อยๆ ไป เอาหมุนไปหมุนไป นี่นะครับหิ้วได้สบายนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ หมุนสวิงรอบตัวได้ดี 4.9 ตัน ความยาว 13.14 เมตร นะ5 ปอก 4 ชักเลยทีเดียว นี่นะ เฮ้ย